ระบบคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีการสื่อสาร 1. ประเภทของคอมพิวเตอร์ 1. เครื่องแม่ข่าย 2. เดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ 3. แล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ 4. แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ 5. คอมพิวเตอร์ประเภทอื่น ๆ สมาร์ทโฟน แอร์เวเบิลคอมพิวเตอร์ 2. องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ 1. ด้านฮาร์ดแวร์ 2. ด้านซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ระบบ เช่น DOS Windows Mac OS ซอฟต์แวร์ประยุกต์ เช่น PowerPoint Adobe Photoshop Microsoft Outlook 3. ด้านข้อมูลและสารสนเทศ ได้แก่ ตัวเลข ตัวอักษร เสียง ภาพ ภาพเคลื่อนไหว 3. หลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ หน่วยรับเข้าข้อมูล หน่วยประมวลผล หน่วยความจำหลัก หน่วยความจำสำรอง หน่วยแสดงผล 4. องค์ประกอบของการสื่อสารข้อมูล 1. ผู้ส่ง 2. ผู้รับ 3. ข้อมูลหรือข่าวสาร 4. สื่อกลางในการรับส่งข้อมูล 5. โปรโตคอล 5. เทคโนโลยีการสื่อสารในปัจจุบัน อีเมล Instant Messaging เช่น LINE Messenger WeChat Facebook วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เช่น FaceTime Skype Google Hangout 6 สื่อกลางการติดต่อสื่อสาร 1. สื่อกลางแบบใช้สาย 2. สื่อกลางแบบไร้สาย 7. ประเภทของการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ 1. เครือข่ายส่วนบุคคลหรือแพน 2. เครือข่ายแลนหรือเครือข่ายเฉพาะที่ 3. เครือข่ายเมืองหรือเครือข่ายแมน 4. เครือข่ายระยะไกลหรือแวน